ข้าวผัดในความทรงจำ ข้าวผัดในตำนาน นี่ครับ มันต้องแบบนี้ครับ มาครับทุกคน มื้อนี้ครับผมพามาเฮ็ดข้าวผัดโบราณนะครับผม ใส่บักเขือเด่นนะครับ หรือว่ามะเขือเทศนะครับ แล้วก็ใส่ผักคะน้าพร้อม เป็นข้าวผัดในความทรงจำที่หลายคนปลาบปลื้มนะครับ สำหรับข้าวผัดโบราณนะครับผม ใส่แบบว่าซีอิ๊วดำแบบดำๆแบบนี้ สีแบบเข้มข้นนะครับผม มื้อนี้ก็เลยว่าสิพามาเฮ็ดข้าวผัดโบราณใส่กุ้งลายเสือครับ พอดีบ่าวโพดได้กุ้งลายเสือมาจากมาร์ทนะครับ ว่าสิเอาไว้เฮ็ดเป็นเมนูอื่นนะครับผม แต่ว่า 2-3 มื้อก่อนนะครับ คิดพ้อข้าวผัดป้าอ้วนนะครับผม เชฟอ้วนนะครับ เลยเฮ็ดให้บ่าวโพดรู้สึกว่าอยากกินข้าวผัดขึ้นมาทันทีนะครับผม หลังจากที่เฮาเอากุ้งไปแกะเปลือกนะครับผม แผ่หลังเอียง ดึงเส้นดำออกแล้วเรียบร้อยนะครับผม ให้เฮาล้างกุ้งจักสองน้ำนะครับ จากนั้นครับผม เฮามาเตรียมในส่วนของผักคะน้าของเฮา มื้อนี้ได้มาจากร้านไทยชลบุรีคือเก่านะครับ เชื่อว่าหลายคนต้องเคยได้กินข้าวผัดสูตรนี้แน่นอนนะครับผม มื้อนี้บ่าวโพดก็จะใส่หอมใหญ่นำนะครับผม แล้วก็จะใส่นี่ครับ ขาดบ่ได้เลยนะครับผม ก็คือบักเด่นนะครับ มื้อนี้พร้อมที่จะเอาสูตรเคล็ดลับการผัดข้าวนะ ที่เคยได้เรียนรู้จากการเป็นผู้ช่วยเชฟมาเผยแพร่ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม ในส่วนของกระเทียมนะครับ บ่าวโพดก็จะบุบๆนะครับ แล้วก็เอาเพิ่นมาซอยๆแบบห่างๆนะครับทุกคน เฮาจะบ่เอาเขาไปโขลกนะครับ พอเฮาได้กระเทียมบุบซอยพอหยาบๆนะครับ จากนั้นครับเฮามาตั้งกระทะนะครับผม เทน้ำมันลงไปนะครับ วอร์มกระทะด้วยการวนสักเล็กน้อยนะครับผม จากนั้นเอากระเทียมที่เฮาบุบไว้นะครับผม ซอยแล้วก็เอามาใส่นะครับ เจียวเพิ่นให้สุกเหลืองหอมพอประมาณนะครับ มื้อนี้ก็สิใส่ไข่สามหน่วยนะครับ มื้อนี้ก็สิผัดหลายแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ในส่วนของไข่นะครับ เฮาก็สิบ่ยีเพิ่นหลายนะครับ ให้เพิ่นเป็นชิ้นเป็นอัน จากนั้นครับ ตามด้วยกุ้งลายเสือที่เฮาล้างน้ำแผ่หลังแล้วเรียบร้อยนะครับผม การเฮ็ดเมนูข้าวผัดให้แซ่บแบบจำบ่รู้ลืม แนะนำให้เป็นข้าวเย็น หรือข้าวแช่เย็นก่อนสิเอามาผัดยิ่งดีครับ เพราะเวลาที่เฮาผัดนะครับ เขาจะแตกเม็ดไผเม็ดมันเข้าเครื่องแบบอย่างดีเลยนะครับทุกคน จังหวะนี้ครับผม ให้ทุกคนปรุงเครื่องเลยนะครับผม ใส่รสดีลงไปประมาณ 1 ช้อนชา จากนั้นใส่แป้งนัวหรือผงชูรสครับผม 2 ช้อนชา เติมน้ำตาลลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะด้วยครับพี่น้อง สำหรับปริมาณที่บ่าวโพดเฮ็ดอยู่ตอนนี้นะครับ ก็กินได้ประมาณหนึ่งครอบครัวเลยนะครับผม 4-5 คนเลยนะครับ ในส่วนของข้าวผัดทุกข้าวผัดนะครับ เฮาจะบ่ใส่พวกที่ว่าเป็นเครื่องปรุงที่แบบเป็นน้ำๆหลายเด้อครับทุกคน จะเฮ็ดให้ข้าวผัดของเฮาแฉะนะครับ เครื่องปรุงหลักๆก็จะเป็นพวกแบบพวกผงนะครับ เพื่อให้ข้าวผัดของเฮาออกมาแบบสมบูรณ์แล้วก็แซ่บที่สุดครับ จากนั้นครับเฮามาเตรียมในส่วนของพริกน้ำปลานะครับ บ่าวโพดก็เตรียมเครื่องอิหยังแล้วเรียบร้อย บ่าวโพดก็เอานี่ครับบักพริกแล้วผมกระเทียมนะครับ แล้วก็มีเลมอนนะครับ อยู่นี่บ่มีบักนาวคือจั่งบ้านเฮาเด้อครับ หยอดน้ำปลาใส่ลงไปครับ ใส่แป้งนัว ใส่น้ำตาลตัดจักหน่อยครับผม เฮาก็สิได้พริกน้ำปลาแบบแซ่บมากินคู่นี่ครับ ข้าวผัดโบราณของเรานะครับผม ใส่คะน้า ใส่หอมใหญ่ แล้วก็ใส่บักเขือเด่นพร้อมพี่น้อง หน้าตาสีสันออกมาเป็นประมาณนี้ครับ พี่น้องว่าเป็นตาแซ่บบ่ครับสำหรับเมนูนี้ พี่น้องเคยกินข้าวผัดอยู่ไสแล้วรู้สึกว่าประทับใจที่สุดนะครับผม อย่าลืมคอมเมนต์บอกบ่าวโพดแหน่เด้อครับ ซิดพริกไทยลงไป บักนาวโรยใส่จักหน่อยหนึ่งพี่น้อง บีบใส่นะครับผม บอกเลยว่าเด็ดสุดยอดแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม บ่าวโพดต้องขอฝากไว้ส่ำนี้ อยากให้บ่าวโพดเฮ็ดเมนูหยัง พี่น้องสามารถขอเข้ามาได้เลยนะครับทุกคน มื้อนี้นะครับผม บ่าวโพดต้องขอขอบคุณพี่น้องที่คอยให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวโพดนะครับ แล้วเด็ด